หลังไมค์บอล ลิเวอร์พูลเปิดบ้านทุบวัตฟอร์ด ต้องสามแต้มเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ วันนี้เวลา 18.30 น.ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยนัดนี้มีความสำคัญอย่างมากในการลุ้นแชมป์ของลิเวอร์พูล โดยถ้าหากเอาชนะวัตฟอร์ดได้จะมีคะแนนขึ้นนำจ่าฝูงทันทีด้วยกันถึง 2 แต้ม แต่ถ้าหากเสมอก็ขึ้นจ่าฝูงได้เช่นกัน ด้วยเนื่องมีผลต่างที่มากกว่า โดยทางลิเวอร์พูลวันนี้จัดเต็มแน่นอน แนวรุกคงหนีไม่พ้นโมฮาเหม็ด ซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ที่เพิ่งฟาดฟันกันมาในทีมชาติ และอีกคนก็เป็นดิโอโก โชต้า แต่ถ้าหากคนใดคนหนึ่งที่ยังไม่ฟิตไม่ทัน อาจจะให้หลุยส์ ดิอาซลงแทน ส่วนนักเตะอื่นๆอย่างนาบีเกต้าต้องรอลุ้นความฟิต ส่วนเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์มีอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า นัดนี้อาจไม่ได้ลงเล่นแน่นอน และโรเบอร์สันและเจมส์ มิลเนอร์ที่หายจากโควิดลงช่วยทีมได้ปกติ ส่วนวัตฟอร์ด โดยนัดล่าสุดเบียดชนะเซาแธมป์ตันไปได้ 2-1 ในเกมล่าสุดที่ไม่ได้ชนะมาแล้ว 5 เกมติด โดยแนวรุกอาจจะมีการปรับให้โจโชคิงลงตัวจริงพร้อมกับอิสไมลาซามาท้าดวลกับแนวรุกของลิเวอร์พูล ส่วนอาการบาดเจ็บมีเพียงแค่เจเรมี่ เอ็นกาเกียที่มีปัญหาเอ็นหลังหัวเข่ารอความฟิต คาดการณ์นักเตะลงสนามทั้งสองทีม ลิเวอร์พูลจะมาในรูปแบบ 4-3-3 ก็จะมีผู้รักษาประตูอลิสัน เบเกอร์ กองหลังโจโกเมสที่จะมาแทนเทรนต์ อาร์โนลด์ โจเอล มาติป เฟอร์กิล ฟานไดค์ แอนดรูว์ โรเบอร์สัน กองกลาง จอร์แดน เอนเดอร์สัน ฟาบินโญ ติอาโก้ อัลกานตาร่า กองหน้าโมฮาเหม็ด ซาลาห์ ดิโอโก้ โชต้า และซาดิโอ มาเน่ วัตฟอร์ดจะมาในรูปแบบ 4-3-3 เปิดนัดแรกกันไปเลยก็จะมีผู้รักษาประตูอย่างเบน ฟอร์สเตอร์ กองหลังกิโก้ เฟเมเนีย คริสติยอน กาบาเซเล่ ซูซ่า ซานโตส และฮันซ่า กาบาร่า กองกลาง มุนซา ซิโซโก้ อิสลาลูซา ยูราส คุนก้า กองหน้า อิสไมลา ซา โจโชคิง และอินมาดูเอล เดนิส โดย 5 นัดหลังสุดที่ลิเวอร์พูลเจอกับวัตฟอร์ด โดยลิเวอร์พูลชนะไป 4 นัด แพ้ 1 นัด โดยนัดที่แพ้เป็นวันที่ 1 เดือน 3 2020 สุดท้ายแล้วแอดคิดว่าลิเวอร์พูลชนะไปได้แบบสบายๆ ถ้าหากเปิดหน้าแรกกันแบบนี้ โดยสกอร์ที่คาดลิเวอร์พูลชนะวัตฟอร์ด 3-0 หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ